คนที่มีปัญญามี ความรู้เป็นที่เคารพ สูงสุดในประเทศญี่ปุ่น คนหนึ่งคือด็อกเตอร์ ซูซูกิเนี่ยไดเซตาตาโรซูซูกิที่มีชื่อเสียง มากในทางปรัชญา ของญี่ปุ่นนี้ แกประกาศออกไปว่าถ้าเอาเซนออกไปเสียเพียงอย่างเดียวญี่ปุ่นหมดความเป็นญี่ปุ่น ถ้าเอาเซนคือพุทธศาสนาอย่างเซนออกไปเสียเพียงอย่างเดียวญี่ปุ่นจะหมดความเป็นญี่ปุ่น นับตั้งแต่ความเข้มแข็งของซามูไร นับตั้งแต่ ความทรหดอดทนของญี่ปุ่นความสุภาพอ่อนโยนของญี่ปุ่นโค้งหัวขอโทษกันไม่รู้กี่สิบครั้งนี้ เยอะแยะไปหมดเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยมาจากพุทธศาสนาอย่างเซน จนทางออกไปแล้วจะหมดความเป็นญี่ปุ่น นั่นคือการพัฒนาทางจิต โดยไม่ต้องแยกเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรมให้มันอยู่ในเนื้อในตัวของคนก็แล้วกัน แล้วมันก็ตามระดับเป็นระดับระดับไปหรือตามความมุ่งหมายเป็นแผนกแผนกไป อาจจะสร้างความบึกบึนทรหดอดทนก็ได้จะสร้างความสุภาพอ่อนโยนก็ได้ ความขยันขันแข็งในการงานก็ได้สติปัญญาก็ได้ ความมีจิตว่าง จัดดอกไม้ชนิดที่คนจัดดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้จัดคนเรียนกันตั้ง 3-4 ปีอย่างนี้ก็ได้ อะไรอะไรที่เป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นมันมาแต่การที่มีจิตใจสูง พัฒนาทางจิตสูงและโดยไม่รู้สึกตัวแม้คนญี่ปุ่นเองก็ไม่รู้สึกตัวกันกี่คน แต่เรื่องมันมีอยู่จริงเป็นอยู่จริง พระพุทธศาสนาอย่างเซนได้ซึมซาบเข้าไปในจิตใจของญี่ปุ่นจนเขาไม่ต้องรู้สึกตัว เขาก็มีอะไรที่เป็นญี่ปุ่นที่เป็นส่วนดีของญี่ปุ่น ที่จะไม่รู้จักตายนะถ้านี้ยังอยู่กับญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะไม่รู้จักตายฆ่าไม่ตาย ถ้าเอานี้ออกไปญี่ปุ่นจะหมดความหมายจะไม่มีความเป็นญี่ปุ่นนี่ดร.ซูซูกิก็ว่าอย่างนี้